สุกก่อนของมันบานนะครับ
เอาหอมหอม หอม ใหญ่ สองสามสี่หน่วย
โอ้นี่ครับมันโดนแล้วครับผม แต่ว่าจักสิหวานบ่หวานครับ
เก็บไปล้างที่มังกรพี่น้อง
สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
สวัสดี FC ทุกท่านอีกคือเก่าครับผม
มื้อนี้
มื้อนี้ก็มาพ้อกับแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กพาลุยอีกคือเก่าครับผม
จ้า หลังจากที่เมื่อวานเราบ่ได้พ้อกันเนาะพี่น้อง
แม่นครับ
อากาศร้อนหลายพี่น้องจ้ะมื้อนี้แม่กิ๊กพาขึ้นภูเด้อจ้ะ
ย่างขึ้นมาหอดก็ แม่กิ๊กจนได้ถอดเสื้อแขนยาวพี่น้อง
ร้อนหลาย <laughs> ขึ้นภูจองนะจ้ะพาพี่น้องมาหาแหย่ไข่มดจ้ะพี่น้อง
แม่นครับ
ก็บ่ฮู้ว่าสิได้สิหมานหรือบ่เนาะจ้ะ มื้อนี้ก็สิ พามาแหย่ไข่ก็สิบอกวิธีการแยกไข่นำเด้อพี่น้องเพราะว่าเอาเข้ากระจาดหน่อยมานำเนาะกระจาดตาห่างพี่น้องมาแยกไข่แยกแม่เนาะจ้ะ
แม่น
แยกไข่น้อยไข่ใหญ่จ้ะพี่น้องก็ไปลุ้นไปชมกันแม่กิ๊กจ้าว่าสิได้สิหมานบ่จ้ะไปกันเลยจ้า
ไปกันครับผม
กระสอบเฮา
มื้อนี้ ขึ้นมาแย่ไข่ครับผม ห้างแรกแหกหมานเลยครับนี่ แม่กิ๊กกำลังเตรียม
โหยัง
อุปกรณ์ใส่ ไม้แล้วก็สิขึ้นแย่ไข่ครับผม โอ้ครับ อยู่เทิงอีกคือเก่าครับแต่หางบ่สูงแห้งปานใดครับ
ลุ้นกันว่าสิตรงบ่เนาะ
แม่นนั่นครับ ลุ้นกันเบิ่งครับว่าสิตรงบ่ครับผม บ่ห่างดอก แม่น ห่างจังไดนี่ครับ เมื่อกี้คุณอาเพิ่นลองแง่มันก่อนแต่ว่าก็พอกี้ก็สิซอยแง่อีกคือเก่าล่ะครับผม
เนาะ บ่ผ่าน
อ้าวตรงอยู่ตัวละเมื่อกี้
อ๋อมี ใครอยู่ อ่านมาเอา
เดี๋ยวพอกี้สิไปเปลี่ยนมือครับผม
เปลี่ยนมือให้พ่อกิ๊กแหย่ได้จ้ะพี่น้องแม่กิ๊กยกไม้สาวบ่ไหวค่ะหนักแฮง มื้อนี้ก็อากาศร้อนคือเก่าพี่น้อง
ตอนเอาลงด้วยครับ
ดีแต่ว่ามีลมแน่เนาะ พ่อกิ๊กว่าหลุนตอนเอาลงจ้ะพี่น้องพ่อกิ๊กเอาลงแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง หนักเติบอยู่ป่ะ
นั่งอยู่ เอาพี่น้องแผนกเทกับแผนกฟัดเมื่อกี้อีกคือเก่าครับมื้อนี้ ให้เพิ่นเปิดงานซื่อๆแล้วครับให้ไม้ขึ้นซื่อๆครับเพิ่นเอาไม้ขึ้นใส่ห้างหมดแดง <laughs> เป็นจังได๋แม่กิ๊ก
นั่นแหละ
อุ้ยตรงแม่กิ๊ก
อุ้ย
อุ้ยแบบหลายอยู่ตัวนี้
หลายอยู่เนาะ
หลายอยู่หลายอยู่ อ้าว
โอ้ยแม่ก็หลายอ้ายเต็มกระสอบเลยแม่
เด้ย
เอาปล่อยเพิ่นไปเพิ่นไปสร้างให้
แม่ เปิดเบิ่งแม่กิ๊กนี่
อ๋อมันก็ขึ้นได้
ขึ้นได้ติ
ขึ้นพ่นเนาะ
โอ้นะครับพี่น้อง
ขึ้นพ่น
ตรงอยู่ครับตรงพี่น้องตรง
ตรงๆเลยจ้ะ
หลายหลายอยู่ครับ
ได้แล้ว
ให้แม่กิ๊กฟัดออกครับแม่ครับ แม่ดำกับแม่แดงเพิ่นครับผม น้องแม่กิ๊ก
แม่นจ้ะ
เหลือตั้งแต่ไข่ครับ แม่ดำเล็กน้อยครับก็สิร่อนออกอีกเทื่อนึงครับผม ร่อนไข่น้อยออกเนาะแม่กิ๊ก
แม่นจ้ะ มันจะ อันนี้แม่กิ๊กเอากระจาดมาหล่อนไข่หน่อยกับ
งามอยู่เด้อครับ
งามอยู่อ่ะ
ห้างแรกก็ถือว่าไข่อยู่ครับมัน
มันจะมีไข่หน่อยกับแม่ดำ
นี่ครับ
เดี๋ยวจะไปกับจานตาห่างๆแน่นี่เลยจ้ะ
จะหล่อนเอาไข่น้อยออกนะครับ
ไข่หล่อนกับไข่หน่อยกับอันนั้นหน่อย
แม่นี่ครับ
ไข่หน่อยกับแม่
จะลงล่างกับแม่ดำ
กับแม่ดำกับแม่น้อย
นี่ครับกระจาดตาห่างมาหล่อนออกครับผมเห็นแล้วแต่ไข่ตรงอย่างเดียวครับ
ไข่ใหญ่เนาะ
แม่น อ้าวนั่นเห็นบ่ครับไข่น้อยจะลงข้างล่างเบิด นั่นครับผมกับแม่ดำจะเหลือตั้งแต่
เหลือแต่ไข่ใหญ่ๆอ้วนๆเลย
ไข่ใหญ่ๆอ้วนครับผม
น่า
อ้าวข้าวเดียวครับผมสวยแล้วครับ
เก็บ
เก็บไว้แม่กิ๊ก นี่ครับ ไข่ใหญ่จะใส่กระจาดเขียวไว้ครับผม
เอาไข่ใหญ่ตัวนี้ไว้เนาะ
มื้อนี้เอากระจาดบ่หลายใบครับเพื่อหลอดเพื่อหยังนำแน่ครับไข่น้อยจะเอาใส่ในกระป๋องไว้ครับ
ในไข่น้อยจ้ะ โอ้โห บ่ได้แยกเนาะ
แยกกันครับ นี่ครับ เอาถือว่างามครับห้างแรก นำหาห้างต่อไปครับผม ไปลุ้นกันเบิ่งว่าสิได้หลายปานใดมื้อนี้เอาพี่น้องมาพ่อยแล้วครับ อีกตัวหนึงครับผม เมื่อกี้กำลังเตรียมอุปกรณ์อยู่คือเก่าครับ
เอาแป้งใส่ได้พี่น้อง ต้องเอาแป้งใส่ก่อนนะจ๊ะเวลาเฮาแหย่เพิ่นตกลงมาแล้วเพิ่นก็จะ บ่กัดไข่เนาะ
แม่น
เวลาเฮาเอาลงมาแล้วคันแป้งบ่พอเฮาก็เติมอีกได้พี่น้อง แต่ว่าคันมันไข่หลายแม่หลายเฮาก็ต้องเติมแป้งอีก แต่ว่าก่อนเฮาสิแหย่เฮาก็ต้องเอาใส่น้ำก่อนจ้ะ พอกิ๊กเริ่มมาเลงอีกห้างที่สองเด้อจ้ะพี่น้อง เอาตรงๆเด้ออ้าย ห้างที่สองอยู่ต้นพอกเด้อพี่น้อง ต้นพอกใหญ่ พุ่นละค่ะห้างใหญ่ๆพุ่นละค่ะปุ่มๆพุ่นค่ะพี่น้อง ตรงอยู่บ่อ้าย
ครับผมจะเป็นแง่ตา
เหลื่อมตาบ่ เดี๋ยวไปหาเอาถาดไปบังให้พวกกิ๊กก่อนเด้อจ้ะพี่น้องลุ้นกันตอนเอาลงจ้า เอาลงละ
โอ้หนักอยู่เลย
เอานักอยู่บ่ เดี๋ยวลองไปเบิ่ง
นะครับไปเบิ่งครับ
ไข่บ่หลายปานใด
จะเป่งเมื่อกี้
เป้
โอ้
เอามาตรวจสอบทาง อุ้ยเห็นบ่ล่ะ
โอ้
มันเป่งบ่เลยอ่ะ
เป่งครับพี่น้องคุณ
เป่งหลายก็ไข่
เที่ยวสะเลยครับ
ไข่มีอยู่
ไข่ก็มีเป่งก็มีเครื่องตัวเครื่องเนาะ
ก็ประมาณเครื่องกัน จ้ะ
เอาไม่กิ๊กเอาออกครับเก็บเป่งเก็บหยังออก ครับ ไม่กิ๊กกวาดเป่งใส่ ถุงไว้ด้วยครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ เพิ่นก็บ่ทันเพิ่นเลยจ้ะเพิ่นไต่นี่เบิด
แม่น
นี่สิเอาถาดมา
ฟัดในห่มพี่น้องพันไปฟัด ไกลๆแดดแน่บ่ไหวครับมื้อนี้แดดจ้าอีกคือเก่าพี่น้อง
แดดแห้งเนาะ แดดแห้งรอบฝนพี่น้องอู้
นี่เด้อครับ
เนี่ย
ก็งามอยู่ครับแต่ว่าหังเป็นแม่นางเนาะ
ไม่น่าเพราะว่าเพิ่นเป็นเป่งหลายเด้อ้าย
เป่งเก็บออกน้ำแน่ได้ครับนี่จังเหลือซ้ำนี่
เป่ง เครื่องนึงเครื่องกันเลยกับไข่
แม่น
แยกไข่เนาะ
แยกไข่อีกครับผม
แยกไข่แยกแม่ ฟัดซ้ำหนึ่งก็แยกได้พี่น้อง
ก็ต้องฟัดหลอนแห้งเข้ากับมาหลอนเนาะคือเก่าครับ
เพราะว่าอันกระจาดเท่ามันตาหางเนาะ
แม่นเอากระจาดต่างห้างแต่ว่าบ่ให้ไข่ใหญ่ล้มนะครับให้ไข่น้อยล้มไป
ได้เนาะเพราะว่ากระจาดเท่า
แม่น
<laughs> คนละสีเลยอ่ะ
เพิ่นจะเป็นเป่งแล้วเพิ่นก็ออกสีเข้มขึ้นมาแหน่จักหน่อย
เพราะว่ามันเป็นเปล่งหลายหน่อยเนาะ
แม่นนี่ครับ
คนละสีกับห่างก่อนเลยพี่น้องออกแดงๆเนาะห่างไหนเนาะ
แม่นเพราะมันจะกลายเป็นเป่งนะ
ห่างก่อนออก สีขาวด้วยพี่น้อง
อ้าวแสบคือเก่าพี่น้อง ของหากินยากครับผม แม่จิกมาพออีกห้างหนึ่งคนว่าให้แม่จิกแง่ลองมือคนนั้นมันต่ำๆเลยพี่น้องใหม่ก็ว่าต้องใส่ไปยาวนะครับนี่ครับ
สูงมาหลายห่างบ่สูงเห็นบ่
เห็นได้อยู่ นี่ครับพี่น้อง ตรงอยู่ตัวละแม่จิก คิดว่าอยู่แล้วมันตกลง อุ้ยตรงตรง
นี่เนาะ
ตรงตรงตรง นี่ครับ เอาพี่น้องบรรลงเขาเบิ่งไหมได้ครับ
เบิดละอ้ายเบิดแล้วเอาลงเอาลง
โอ้น่ากินนะ
มาคิกแง่บ่ได้เอาพวกคิกแง่ซอยพี่น้อง นักอยู่บ่อ้าย เพิ่นแง่ใส่เพิ่นเทพี่น้อง
ที่แรกแม่กิ๊กแย่พอกิ๊กว่าบ่คือก็เลยแย่เองพี่น้องโอ้
โอ้ยเหียเหียเด้ออ้ายอู้ไข่หลายตัวหลาย
ทั้งเป่งทั้งไข่เนาะ
ป้าพี่น้อง
ตัว
ทั้งไข่ทั้งเป่ง
เอาเดี๋ยวเนี่ยมาใส่เป่งนั่นเลย
หลายอยู่จ้ะ
เอาแม่กิ๊ก แยกเป่งครับผม เพราะว่าโซนทั้งนี้พอกิ๊กบ่ทันได้มาจักเทื่อเนาะแม่กิ๊กเนาะ
แม่นจ้ะก็เลยเป็นเป่งหลายเนาะ
แม่น เพราะว่าพอกิ๊กไปที่โซนพุ่นแล้วก็เพิ่งก็ขึ้นมาเทื่อนึงครับหลังภูขึ้นมาดูบ่ได้ครับพี่น้อง เมื่อย
อันยามเฮ็ดแม่นเนี่ยเนาะ
แม่นพยายามเฮ็ด
อันยามเฮ็ดออกมันจริงมาดูเด้อจ้ะผู้จอง
เพราะว่าฝนตกมันก็เย็นแน่เนาะ
แม่นจ้ะฝนบ่ตก
อันนี้ฝนบ่ตกเลยพี่น้อง เอาเมื่อกี้แจก นี่ออกครับผม
ยามได้ฝนสิมาบ้านเฮาเนาะ
จังหวะนี้แหละ
ฮ้อนเลยแต่ฮ้อนพี่น้องเอ้ย
เอาเมื่อกี้ฟัดออกแล้วครับแม่มันกับไอ้เต่งเก็บออกแน่แล้วครับ
ฮบออกเลยเป่ง เหลือบ่หลายจ้ะเป่ง
ข้างนี้ก็งามอยู่นะเมื่อกี้
งามจ้ะ
เพราะว่าเริ่มเป็นเป่งเนี่ยแหละครับ
เริ่มเป็นเป่งเริ่มเป็นแม่แดงๆพี่น้อง เป่งแดงๆเนาะ
แม่น
แต่ว่าบ่ทันนี่เพิ่นก็สิเป็นเป่งเบิดละพี่น้อง
มีไข่หน่อยปนมาอีกคือเก่าครับไข่หน่อยต้องแยกออกครับ มาโซนนี้มีไข่หน่อยปนนะครับ
มีบ่หลายดอกนะไข่หน่อยก็ได้
เนาะ
มีบ่หลาย
บ่หลายหน่อยๆนึงเนาะ
มา
นะครับ
หน่อยๆนึง จ้ะ
เก็บ
แม่เป่งออก
นี่ครับ มันนี้ก็ถือว่างามแล้วครับ
ตัวไข่
2-3 ห่างเมื่อกี้เนาะ
จ้ะ เป่งอ่อน เป่งปีกอ่อน
นำหาห้างใหม่เรื่อยๆครับผม เอาเมื่อกี้ ยางมาฝอนกงม่วงปลามันหน่วยมันสุกพี่น้อง เป็นไงเมื่อกี้
แต่ว่า ถ้าได้ชิมมาหวานนี่สม ว่ากันม่วงปลาในยางหลายเด้อพี่น้องต้องล้างน้ำก่อน
เพิ่นสิสุกก่อนม่วงบานนะครับ
แล้วหอมหอม หอมเลย ยายอีก2 3 4หน่วย
โอ้นี่ครับมันโดนลงครับผม แต่ว่าจักสิหวานบ่หวานครับ
เก็บไปล้างที่มังกรพี่น้องว่าหวานบ่เนาะ สุกไปเลยได้นี่1
นี่
2 3 4 5หน่วย อยู่ทั้งต้นก็เหลืออยู่พี่น้อง
ครับต้นเพิ่นครับผม นี่ใบเพิ่นครับนี่ใบคล้ายๆใบม่วงเฮานี่แหละครับนี่ แต่ว่าบ่เห็นหน่วยนะครับเพราะว่าหน่วยเพิ่นโลนแน่แล้วก็เหลือบ่หลายนะครับเพิ่นบ่ดก
นี่แน่ นี่แน่อยู่ของบ่หลาย
เนาะ นี่ครับ ใบมะม่วงป่า พี่น้องไม่กิ๊กซีมนะครับ หวานอยู่บ่ไม่กิ๊ก
บ่สมปานใดเด้อ แซ่บอยู่พี่น้อง คนบ่ได้ซิมไอพี่น้อง คนซิม
เพิ่นสิในหลายเนาะ ในใหญ่
แม่นจ้ะ
เมื่อในหลายในใหญ่ เปลือกเพิ่นก็สิบางแน่ครับ
แซ่บอยู่
เอา ไปหาไข่มดแดงต่อเฮา
ต่อจ้ะ
พี่น้อง มาปล่อยแล้วครับ ฮังหนึ่ง ฮังหมู่ใหญ่ครับ เมื่อกี้ว่าลองเบิ่งก่อนว่าซั่น มันเป็นสีอ่อนโตนนะครับ ก็บ่สูงแฮงก็เลยแหย่เบิ่งครับ ใส่ไม้สันแหย่ เมื่อกี้คนว่าสิเฮ็ดเอง
อุ้ย ตรง
อุ้ย ตรง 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 เอาแม่กิ๊กมาพี่ เดี๋ยวพ่อกิ๊กเฮ็ดเอง
บ่ กิ๊กแหย่ได้อยู่
โอ้ แม่กิ๊กแหย่ได้อยู่บ่ เอ้า
ได้
มันว่าแหย่ได้อยู่ครับ
ไอ้เห็นบ่ ไข่ตรงโตลง
โอ้ บ่เห็นแล้วคือ แมงนี้ อันแมงขี้ อันนี้ก็หลายๆ พี่น้อง แมงขี้นาก
แดดแฮงเต็มเด้อพี่น้อง
นะครับ เอา ลุ้นมาลงคือเก่าครับผม แมงขี้นากหลายแฮงพี่น้อง แล้ว เอาลงมาแม่กิ๊ก ส้มผลงานแม่กิ๊กด้วยครับบัดนี้ พี่น้อง เอาลงมา ลงมา
หนักอยู่ได้เหรอ
หนักอยู่บ่
หนักอยู่
โอ้ย สมหังอยู่บ่จัก มันอ่อนโตนเนาะ หังเฮามันใหญ่ปานใด แม่กิ๊กแหย่เองเทเองครับ ผลงานแม่กิ๊กเป็นจังไดครับมัน
คิดว่ามันสมหังหน่อยอยู่บ่จักอะ
แม่น
เอาสมอีหลีตัวหลาย
โอ้ พี่น้อง สมหังหน่อยอยู่ครับ เทิงเป้งเทิงไข่ครับ พี่ครับผม
โอ้ย แดดแฮงพี่น้อง ของผมเต็มเลย
เขาทา เขาทาอยู่ครับ แม่กิ๊ก เขาห่มพักก่อนครับ แดดหลายครับพี่น้อง เดี๋ยวค่อยเอาแม่กับเป้งออกครับ เอาแม่กิ๊กฟัดแม่ออกเรียบร้อยแล้วครับ แม่ดำแม่แดง เป้งก็เก็บออกแล้วครับผม ฮังบ่หันได้ซ้ำนี่พี่น้อง ถือว่างามอยู่ครับ
บ่หลายปานใดก็รวม
รวมๆ ไข่หน่อยเนาะ แต่ก็สิไปร่อนออกอยู่คือเก่าครับผม ไข่หน่อย
เป้งหลายอยู่
เป้งหลาย
เก็บเบิดละ
ส่วนมากสิเป็นเป้งครับผม มาพ้ออีกฮังหนึ่งเด้อพี่น้อง ได้ต่อใหม่ครับฮังนี้ ฮังใหญ่เติบอยู่ครับ เพราะว่าหาทางลงเมือแล้วครับพี่น้อง ฮ้อนหลายบ่ไหวครับ
น้ำก็สิเบิด
น้ำก็สิเบิดกินนะครับ ที่ห่อมาพี่น้อง เอา
สองขวดเบิดเลยพี่น้อง
ลุ้นนำกันฮังนี้ครับพี่น้องว่าสิหลายบ่ น้ำเหลือหน่อยเดียวครับพี่น้อง น้ำสองขวดใหญ่ครับ
พี่น้อง ฮังมด สูงๆ พุ้นละจ้ะ ส่งฮังหนักอยู่เด้ เป็นตะตุงอยู่เนี่ยนะอ้ายเนาะ แทงดีๆ เด้อ หมุนๆ หมุนๆ นำเนี่ย รอลุ้นกันตอนเอาลงแล้วพี่น้อง
โอ้ย ทิศทางลงเด้อพี่น้อง บ่ได้ลง
เอา ค่อยๆ ลงอ้าย มันหนักบ่ บ่ได้บ่ลงซอยเด้อ คาถ่ายอยู่ เมื่อยหลายพี่น้องฮ้อนแดดแห้งจ้ะ
เอากิ๊กเทเลย ปลดออกมาจากปลายใหม่ด้วยครับถือมาเทไกลก็หมองเก่าครับผม
เก่งหลายแห้ง
หาหมองตัดออกดีๆครับเทเป่งจังเห็นครับ เวลาออกจากถาด พอมีเป่งมีไข่สมกันนะพี่น้อง
โอ้เต็มขาเลย เอาให้มันไป
พี่น้อง
เป่งหลายแห้ง
เอ้า ทั้งไข่ทั้งเป่งอยู่น้ำกันครับไข่ทั้งไก่เป่งทั้งเทิงครับ
เป่งดกแห้ง เป่งดกขนาด
ข้างนี้แน่นอนครับผมถ้าผมเป็นแป้งนี่บ่ว่าจะเป็นเป่งนี่พี่น้องเอ้ย
บ่ตีก่อนหลายบ่พี่บ่ตี
ป่อนร้ายพี่น้องเอ้ยบ่ผิดบ่ถือ
ก่อนอีหลีพี่น้องมื้อนี้
ให้แม่กิ๊กจัดการเอาออกครับเป่งกับไข่ขัดกันออกครับผม
ใส่เสื้อแขนยาวบ่ได้เลยพี่น้องฮ้อนหลาย
แม่กิ๊กจนได้ถอดเสื้อแขนยาวทิ่มพี่น้องเอ้ยฮ้อนหลาย ถ้าเป็นไข่เบิดนี่บ่อุ้ยหลายครับพี่น้องห้างนี่แต่ว่าหางมีเป่งสมนำครับ
เป่งหลายแห้งเป่งจนบินหนีอ่ะพี่น้อง เป่งแก่แห้งเป่งเขียวเนาะไอ้เนาะ
แม่น
เป็นบินหนีเลย
ให้แม่กิ๊กแยกค่อยเบิ่งอีกทีนึงครับผม แม่กิ๊กแยกเป่งครับผม
เป่งหลายแห้ง
เอ้ยพี่น้อง เอาเป่งออกแล้วก็ไข่เหลื่อมเห็นแล้วครับ
ไข่ก็หลายเติบ
เอาเป่งเพิ่นปกคลุมหลายครับพี่น้อง นี่ครับ พ่อแม่ก็ออกมาน้ำนี่หลายพอกี้กับเขาไก่ไปไหนพี่น้อง
เนาะ
พ่อแม่กี้เพิ่นเอาแป้งลูบเกือบบุดเพิ่นไหวนะครับ
เอาเป่งออกก็เห็นไข่หลายเติบตัวหลาย
มันหลายเติบอยู่ นี่ครับผม ถือว่างามอยู่ครับ
เป่ง
มีเป่งครับ
ก็เห็นไข่หลายเติบ
เป่งก็เรียบร้อยครับ
เป่งก็หลาย มีไก่ถอดไปไหน
นี่พี่น้อง เอาให้แม่กิ๊กเอาเป่งออกเบิดสะเบิ่งอีกทีนึงครับผม พี่น้องงามอยู่ครับห้างนี้
เหลือหลายเติบอยู่ไข่ก็ได้เนาะ
ไข่ละหลายเติบเป่งก็หลายเติบนะครับ
หลังจาก ถ้ามันเป็นไข่ ถ้ามาทันแต่ตอนเพิ่นเป็นไข่จะได้เป็นโหลไปจักหน่อยเนาะ
แม่น
หลายแห้งนะพี่น้องเป่งฮุบเอาฮุบเอา
เอาถือว่างามอยู่ครับเมื่อกี้ฟัดอยู่ครับ
วัดซำนึงก็หล่อนเอาเนาะว่าไงเนาะ
แม่น หล่อนแล้วครับ นี่ครับผม
นี่ไข่น้อยเหี่ยออกก่อนเลยเด้ <laughs> ตอนบ้านในห้อง ขาดอีกอันนึงจักไม่กิ๊กว่างไว้ใช้พี่น้อง
<laughs> หมูแดงหลายหลายถอดได้แล่นเลย
แม่น
ถอดออกจากสาวก็ถือยางเล็งเลยครับพี่น้อง เขาหาโฮมใหม่ครับผม นี่ครับ
อันแม่มันเป็นอยากจับในถาดเนาะ
อ๋อร่อนออกก่อนร่อนเดี๋ยวก็ตกลงไปดอก
ตอนบ่ค่อยอยากลงแล้ว ไข่ใหญ่ก็ออกน้ำเด้
นี่ครับ นี่ตะไคร้ใหญ่ๆครับอยู่ข้างบนนี่
เนาะ หลายเติบอยู่จ้ะ
ครับ มีม่วนที่หล่อนแล้วให้แง่มาเรื่อยๆครับได้ซ้ำนี่พี่น้อง ตัวนั้นมาเพิ่มอีกก็สิหลายๆเติบอยู่ครับมัน แต่ให้มันคือมื้อก่อนๆมานั่นบ่หมานครับผม
บ่ปานนั้นเนาะ
แม่น
มันฮ้อนหลายพี่น้องเอ้ยไปบ่ได้ไกลซ้ำนะ
แม่นฮ้อนหลายเทิงหลังภูครับน้ำก็บ่มีเด้อครับถ้าบ่เอาน้ำมาจากบ้าน
เบิดแล้วนะ
น้ำก็สิเบิดครับก็เลยสิหาได้ลงเมื่อครับผม แล้วห้างนี่ก็สิย่างลงมาเรื่อยๆครับ
พอน้ำทางก็แย่งอีกเนาะ
แม่นครับพอน้ำทางก็จังสิแย่อีกครับบ่พอก็แม่นลงเมื่อสรุปกันเลยเหรอครับพี่น้อง พอแล้วไม่กิ๊กเอามาเก็บ ไข่น้อยเฮาค่อยฟัดออกใส่ในกระตา อ้าว มื้อนี้งามอยู่ครับพี่น้อง
อันนี้เราได้แยกไข่หน่อย
ตัวนี้จะไข่ตรงๆเด้
อันนี้เราได้แยกไข่หน่อยไข่ใหญ่ก็เลยงาม
แม่น
อันนี้ จะไข่ตรงอย่างเดียวเนาะ อันนี้ไข่เล็กด้วย
แม่กิ๊กเก็บไข่น้อยเรียบร้อยแล้วครับ
พอกิ๊กสิแย่อีกข้างหนึ่งพี่น้อง ทางลงเมื่อนี่ละจ้ะ ทางยางลงเมื่อแล้วจ้ะยางมาพอห้าง สูงๆเติบพอละจ้ะพี่น้องผมทางใหญ่ๆพอละจ้ะ ห้างบางใหญ่เลยพี่น้อง ว่าสิเบาแล้วล่ะจ้ะเมื่อยหลายแต่ว่า เห็นห้างใหญ่แล้วเสียดายจ้ะ ลุ้นกันตอนเอาลงจ้ะพี่น้องหิวน้ำก็หิวน้ำเลยจ้ะช่วงนี้ พอกิ๊กเอาลงแล้วพี่น้อง นักอ่อนตัวเลยจ้ะ
เอาเทก่อนถอดออกบ่ได้ดอก มันต้องดึงออกเมื่อกี้
นี่นะ
หนัก
เด็ก
หนักในมืออยู่แล้วลงมา
นักอยู่
ห้างไงเนาะ นี่ครับ ทางลงมือครับผม
เห็นไหม
อุ้ยแบบหลายเมื่อกี้เทมาทางไหนนี่เด้อสิหล่น มันบ่หล่นดอกยามเฮีย <laughs> นี่คือค่อยนี่คือค่อย
ตะไคร้เนาะตัวนี้เนาะ
อุ้ยตะไคร้ตรงพี่น้องคนนะ
มันมีแป้งเลยเนาะ
อุ้ยเก่งเลยครับ
โอ้ยตะไคร้พี่น้องค่ะจนพูเลยจ้ะ
เต็มเลยพี่น้องเอาเมื่อกี้ออกค่อยเบิ่งเท่านึงครับ
มันตอนลงมาไอ้คน
มันตอนลูกเมื่ออยู่พี่น้อง ฟ้าทางสุดท้ายพี่น้อง เขาทายางขนาดไรบ่มีเป่งมีหยังเลยครับ
ตะไคร้ล้วนๆเลยมันเป็นเป่งข้อโต
ปัดแมวเดี๋ยวก็ใบตองครับผม ที่ละพี่น้อง
ไข่ล้วนๆจ้ะไข่ล้วนๆมันมีเป่งเลยเอ้าไข่ออกมา
งามขนาดเลย ถูก อุ้ยต่อแม่ไปแห่งงามให้พี่น้อง ที่มันงาม
ขาวล้วนๆเลยเนาะบ่แดงเนาะเพราะว่าเพิ่นบ่คัน
แม่ มีแต่ไข่หนอน
ไข่หนอนไข่นางมีแน่อยู่
ไข่นางกับไข่นางขาวๆเนาะ
จ้ะไข่นางบ่หลาย
บ่ทันแดง โอ้พี่น้องงามงามงาม เอาพี่น้องตัวนี้บ่ได้ฮ้อนนะครับมีแต่ไข่ใหญ่ครับ
เนาะ บ่ได้ฮ้อนจ้ะพี่น้องเอาเลยตัวนี้
บ่ได้ฮ้อนไข่หน่อยออกเลยครับ เอาเลยไม่คิดเทลงเลย
เพราะว่าเพิ่นงามอยู่นะ
นี่ เอ้ยพี่น้อง
เอา
อ้าวงามแล้วครับ
มีแม่สองสามตัวเอาออก
หาลายอวยลบเมื่อแล้วครับพี่น้องที่นี่จะเป็นคอยร้อยตามอีกคือเก่าครับผม
สวยงามสวยงาม
เป็นเวลาบ่าย 3กว่าๆแล้วครับผมถึงบ่าย 4แล้วป่ะจ๊ะพี่น้อง บ่าย 4 โมงแดงป่ะจ๊ะครับผม หมดแล้วครับทางเมืองอุดรแล้วครับ ไปครับ ไปครับไปสรุปกันว่าแม่กิ๊กได้หลายปานใดครับไข่มดแดงมื้อนี้ครับผม นี่ครับ ครับผลงานแม่กิ๊กมื้อนี้ครับผม ไข่ก็ได้ประมาณโลกว่าๆนี่แหละครับ น้องแม่กิ๊ก
แม่นจ้ะ
นี่ครับ คือว่ามาหมานส่วงลงมาครับพี่น้อง ส่วงแรกๆก็บ่ปานใดครับมาลงมามาพอ
แต่ว่ามี แต่ไข่ใหญ่
หั่งใหญ่ๆแน่อยู่เนาะ
จ้ะ แต่ไข่ใหญ่ได้แต่พอมันกินแยกแยกแล้วเนาะ
แม่มีแต่ไข่ใหญ่เบิดครับนี่เพราะว่าเมื่อกี้หล่อนไข่หน่อยออกอยู่ไสบ่นี่เมื่อกี้
ไข่น้อยแล้วกระป๋อง
นี่ครับสำหรับเป่งครับ ภาคคือเป่งพี่น้อง
แต่ว่าบัดเมื่อสิได้เอา ไข่หน่อยใส่ถาดแล้วใส่เอาถุงมัดเอา
นี่ครับพี่น้อง
เพราะว่า
ไข่หน่อย
ขี่รถเต้นดองๆหน่อย
แม่น
รถเต้นยานไข่เฮียพี่น้อง
นี่ครับผม
ไข่น้อยก็ได้ประมาณก่อยนี่แหละจ้ะ
นี่ครับ แค่หน่อยก็ได้ก่อยนึงเพราะว่าหล่อนออกจากไข่ใหญ่น้ำแน่นะครับ
บ่ค่อยมีเฮาบ่ค่อยได้แย่เอาไข่น้อยนะ
นี่ครับเป้งครับผมถือว่าหมานอยู่ครับ นี่ครับไข่ใหญ่เอ้าสรุปว่ามันนี่ไม่กิ๊กให้อยู่ให้กินมันนี่หมานอยู่ครับผม
มานคือเก่าเนาะ
แม่นขึ้นมาหลังผู้จองครับมัน ผู้จองตำบลห้วยขาอำเภอพลิกจังหวัดอุบลราชธานีนี่แหละครับผม
จ้าพี่น้องสำหรับคลิปวันที่22มีนาคมปี66เนาะจ้าพี่น้องแม่กิ๊กพาขึ้นภูมาหาแย่ไข่มดเนาะจ้า ก็ถือว่าหมานอยู่จ้าพี่น้อง ถ้าแม่นเพิ่นบ่เป็นเป่งเพิ่นก็แฮงสิได้ประมาณ2โลนะพี่น้องแต่ว่านี่เพิ่นก็เป็นเป่งเนาะจ้า
แม่นครับ
แย่ไปนำเพิ่นก็บินออกจากห้างไปนำหน่อยเนาะ
แม่นไข่กับเป่งก็อยู่นำกันล่ะครับ
จ้า มื้อนี้ก็สรุปว่าหมานเทิงไข่เทิงเป่งจ้าพี่น้อง แม่กิ๊กก็ฝากไว้อีกคลิปหนึ่งเนาะจ้าพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งเนาะจ้า เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ จากช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า กิ๊กก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตาม ทุกการติชม ทุกกำลังแรงใจคือเก่าจ้า ขอบพระคุณเอฟซีทุกคนทุกท่านจ้า ที่เข้ามาให้กำลังใจแม่กิ๊กจ้า จ้า สำหรับวันนี้แม่กิ๊กก็บ่มีหยังหลายจ้า ฝากไว้เพียงส่ำนี้ละจ้า ไปพ้อกันใหม่มื้อหน้าคลิปหน้า สำหรับวันนี้แม่กิ๊กก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม
ทาแป้งขนาดพี่น้อง
แม่กิ๊กม่วนอกโลกครับผมมื้อนี้ แดดคักหลายแม่กิ๊ก คนขาวๆ หน้าดำเบิดพี่น้องเอ้ย โอ้ คนดำๆ หน้าขาวเบิดพี่น้อง
ดำก็ดำโลด
อ่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม